เอาละครับคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมไทกิจอีกแล้วนะครับในเกม Minecraft นะครับทุกคนก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับทุกคนก็ผมก็ได้ทำการเดินมาเจอหมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็คือเดินมาเอ่อค่อนข้างที่จะไกลนะทุกคนคือแบบหาเวลาว่างมาเดินเลยนะทุกคนแบบหาเวลาว่างนี่เพื่อมาเดินตามหาหมู่บ้านให้ทุกคนเลยนะครับก็นะฮะวันนี้ผมคิดว่าเราจะทำการใหญ่ว่ะครับทุกคนเราจะทำการเอ่อเลเวลให้เอ่อเจ้าไก่ฟ้าของผมเป็นเลเวลสามสิบหกนะครับเพื่อน้องจะได้กลายเป็นเวลสามนะครับทุกคนก็จะเป็นยังไงจะเวลสามได้หรือไม่ก็ทุยจะล่าสามได้หรือไม่ก็ทุกคนก็นะครับเราติดตามก็ได้เลยนะครับทุกคน มันมีเอ่อน่าจะเป็นวิหารของตัวอะไรสักตัวนะทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปสำรวจดูนะเมื่อกี้เอ่อเดินไปแล้วเจอนะครับทุกคนเอ่อมันน่าจะอยู่อุ้ยเจอไฟก้อนทุกคนน่าจะเหมือนกันนะเออแล้วผมก็ได้จับโปเกมอนมาประมาณสองตัวปะเวลาเดิน <laughs> มาเดินเดินมาไงมันว่างไงทุกคนก็เลยจับมานะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับทุกคนอ่าเป็นธาตุมังกรกับธาตุไฟใช่ไหมที่มันอยู่ในโปเกมอน Sun and Moon นะครับทุกคนเออตัวเจ้าตัวนี้นะทุกคนแล้วก็เอ่อ อีกตัวหนึ่งเป็นโกดนะฮะอ่ะโกดตัวนี้ต้องไปเรียนท่านะทุกคนเพราะว่าไม่มีท่าตีเลยสักท่านะครับทุกคนโอเคนั่นไงวิหารอะไรสักอย่างทุกคนเดี๋ยวเราไปสำรวจกันครับผมปรับให้โปเกบอลมันเกิดค่อนข้างเยอะนะทุกคนเพราะรู้ว่าผมปรับให้มันเกิดเยอะไปวะเนี่ยรู้สึกว่ามันเกิดเยอะเยอะมากๆเลยโอเคเดี๋ยว ถ้ามันเกิดเยอะเกินไปเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนแล้วกันนะทุกคนนะคือผมเนี่ยจะให้เวลากับคลิปนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนแต่ไม่รู้นะว่าตัดเสร็จแล้วจะเหลือกี่ชั่วโมงกี่นาทีนะครับทุกคนก็จะให้เวลากับคลิปนี้หนึ่งชั่วโมงนะถ้าการดอนไม่เกิดก็ <laughs> โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนอุ้ยจะตกวะเนี่ยโอเคได้โอ้โหเบอร์รี่อย่างเดียวเลยวะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้ก่อนนะครับทุกคนอันนี้น่าจะเป็นพีระมิดหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราเราทุยเดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันเลยทำไมลิ้นชอบพันมาตอนกลางคืนเนี่ยทุกคนเออมา มาครับทุกคนเดี๋ยวเราลงไปสำรวจกันเลยนะฮะแล้วก่อนอื่นเลยที่เราจะสำรวจนั้นเราก็ต้องทุบอันนี้ออกก่อนโอเค ข้างในมีอ่านี่ตัวที่กลายร่างใช่ไหมสามารถทำให้เออโปเกมอนตัวหนึ่งกลายร่างได้เออประมาณนี้แหละน่าจะใช่นะที่ผมเข้าใจนะทุกคน อ๋อได้เออหินเมกาทุกคนโอเคเก็บมา อ่าได้ rare candy แล้วก็แอปเปิลทองเออ Silk Touch อ่ะโอ้โหไม่เอาหรอกโอ้ fire protection โอ้โหถ้าเป็นใน Minecraft ธรรมดานี่คงเอาไปแล้วนะทุกคนแต่มันไม่ใช่ Minecraft ธรรมดาไงทุกคนมันเป็น Minecraft โปเกมอนนะครับทุกคนก็เลย <laughs> ไม่เอาดีกว่านะเออนะโอเคตรงนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเหลืออีกที่หนึ่ง เอ่อตรงนี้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 นะทุกคนมันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเราต้องลองไปสำรวจดูนะครับทุกคนอืมเหมือนน่าจะเป็นวิหารอะไรสักอย่างหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวเราลองขึ้นไปก่อน อึ๊บโอเค เออมันเริ่มลึกลับขึ้นทุกวันทุกวันนะทุกคนเวลาเล่นเนี่ย เออเหมือนว่ามันจะมีของซ่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอาจจะมีของซ่อนก็เป็นไปได้นะครับทุกคนต้องดูดีๆคือวิหารบางวิหารจะมีของซ่อนอยู่ใช่ไหมนี่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะทุกคนถ้าใครมีข้อมูลก็ฝากได้ด้วยนะครับทุกคนนะเออนะมันค่อนข้างที่จะปีนยากอยู่เลยเนี่ยคือเราแบบ โอเคอึ๊บมาได้อย่างไรโอเคตรงนี้มีไหมตรงนี้ไม่มีของนะทุกคน อึ๊บอื นี่ไงนี่ไงกล่องโอเคเจอแล้วว่ะครับทุกคนเจอ Extorium Z เหรออืมมันคืออะไรวะเดี๋ยวเราเก็บมาก่อนแล้วกันมีสองอันเลยเหรอเนี่ย เอ่อ Extorium Memory ไม่เก็บแล้วกันนะเอ่อ อะไรสักอย่างทุกคนเราไม่ค่อยรู้เรื่องนี้เท่าไหร่นะทุกคนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับว่าผมได้อะไรมาบ้างนะเออ เออไม่ค่อยรู้อะไรเลยนะ เรามาดูกันว่าข้างบนนี้เป็นอะไรนะครับโอ้น่าจะเป็นที่อัญเชิญจริงๆด้วยน่าจะเป็นอันที่อัญเชิญของ Thunder นะทุกคนทำไมมันไม่มี orb ให้เหรอปกติมันจะมี orb ให้ไม่ใช่เหรอทุกคน อืม orb มันอาจจะอยู่แถวๆนี้ก็ได้โอเคเรามาจัดการเจ้าตัวนี้ก่อนเลยใช้ Ember ไป เออโอเค อืมเฮ้ยเจอตะขาบยักษ์ทุกคนโอ้โหเยี่ยมไปเลยนะโอ้มี Mega เต็มไปหมดเลยนะทุกคนแถวนี้หวังว่าเราจะเจอการ์ดอนนะครับ อี พี นี้นะเราจะอยู่ในทะเลทรายแล้วกันจะมาเวลให้น้องกันนะครับทุกคนมา Quick Attack ไปก่อนฮะทุกคนโอเค Quick Attack ไปไม่เจ็บเท่าไหร่แล้วก็ใช้จิกเป็นไก่ก็ต้องจิกเป็นนะเออ มาครับ อืมมันผมงงตรงที่มันไม่มีอันนี้ให้เหรอออกให้เหรอทุกคนคืองงมากปกติมันจะมีหรือเปล่าแต่ผมอาจจะข้ามข้ามไปหรือเปล่าทุกคน เออว่ะ อืมเดี๋ยวลองดูก่อนรู้ว่ามันสปอน spawn drop วะทุกคนไม่เข้าใจเลยนะ โอเคโอ้ตก โอ้แถวนี้ถ้ามีโปเกมอนอะไรน่าสนใจนี้ผมก็จะจับนะครับทุกคนเดี๋ยวขอตัวไปเปิดพัดลมแป๊บตอนนี้ร้อนมากตอนแรกหนาวตอนนี้ร้อนแล้วนะทุกคนเดี๋ยวไปเปิดพัดลมแป๊บนึงเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน ดูซิได้อะไรปึ๊บอือหือมาทำอะไรได้วะ เก็บไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยทุกคนโปเกมอนบินได้ อะไรเนี่ยโอ้โห คือเมื่อเมื่อกี้ที่โปเกมอนบินได้งงมากครับทุกคน <laughs> อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวงงงงมากๆเลยนะกิ่งนะเออ มาเรามาเจอกันหน่อยไหมไอ้น้องเออเจ้าตัวนี้เวลสี่สิบเอ็ดมาเลยเราก็จะเอาตัวอุ้ยทุกคนเฮ้ยโปเกมอนในตำนานเกิดเอา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมาดึงมาดึงมาดึงเออใช้ Flamethrower ไป โอเคเฮ้ยไม่โอเคเลียนเกิดใช่ไหมเอ้ยคือจะเอาการ์ดอนแต่โวเคเลียนเกิดก็เอาเลยเอาเลยครับทุกคนโอ้โห คือไม่คิดว่าโปเกมอนในตำนานจะเกิดไวขนาดนี้นะทุกคนเออเดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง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 ไม่ว่างสู้เว้ยมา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 อืมเราจะสู้ได้ไหมเนี่ยทุกคนเออมา เวลเจ็ดสิบฮะ เออเราจะใช้ท่าเอ่อ Explosion ระเบิดตัวเองไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ Flamethrower มันแพ้ไฟหรือเปล่ามันไม่น่าจะแพ้ไฟนะทุกคนเออจริงด้วย เดี๋ยวเราเปิดไปด้วยบอลก่อนเลยไหมเอาเป็นเอ่อ Great Ball มาครับทุกคนผมไม่พลาดแน่นอนฮะหนึ่งโอ้โหไม่ไม่หนึ่งกิ้งเลยนะทุกคนเออเอาเป็น Ultra Ball แล้วกันมีสิบห้าลูกน่าจะได้หรือเปล่านะ มาครับหนึ่งครับสองโอ้โหมันเอาเลยว่ะมันไม่แบบให้ขยับเลยว่ะครับทุกคน อืมใช้เป็น โอ้โห ไม่เอาดีกว่าเฮกแล้วกันมัน <laughs> ท่าตีโคตรน้อยเลยทีมตรูเนี่ย Iron Head ไปโอ้โหไม่ได้ตีเลยทุกคน เออใช้เป็น Ultra Ball มาครับ หนึ่งโอ้โหไม่ได้เลยครับทุกคน มันไม่ได้จริงๆนะทุกคนนะเออมา อืมสงสัยเราต้องไปฟอร์มทีมเราเพิ่มแล้วแหละทุกคนเวลน้อยเกินไปนะ มาครับหนึ่งครับ โอ้โหหนึ่งทีเท่านั้นหนึ่งกลิ้งเท่านั้นนะทุกคนมาดูครับอืมใช้บอลอะไรไปวะเนี่ยทุกคน <laughs> หนึ่งครับ โอ้โหหนึ่งเท่านั้นไม่ไหวจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวมี Ultra Ball สิบห้าลูกเดี๋ยวเราจับเลยแล้วกัน เพราะว่าโปเกมอนเราไม่น่าสู้ไหวนะทุกคนเพราะว่าดูจากอาการแล้วน่าจะเดี้ยงทุกตัวเลยนะตัวนี้ โอเคบอลแตกว่ะทุกคนมามามามีร้อยลูกถ้าไม่ได้คือผมร้องไห้มากๆร้องไห้เลยเอาจริงๆหนึ่งครับ โอ้โห ไม่นะอย่าจะจับจับทุยอย่าจับยากขนาดนี้มา หนึ่งครับ โอ้โหไม่ได้เลยทุกคนโอ้โห มันต่อต้านบอลมากๆเลยว่ะ มาครับหนึ่งกิ้ง สองโอ้โหหนึ่งกิ้งเท่านั้นจับยากค่อนข้างที่จะจับยากเลยนะเนี่ยมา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  หนึ่งกิ้งโอ้โห อะไรกันครับบอล Ultra Ball ผมหมดแล้วหนึ่งกิ้งสองกิ้งโอ้โหสองกิ้งแล้วทุกคนโอ้โทเทมปิกาจูเกิดเต็มเลยโอเคผมว่าต้องมี lucky แล้วแหละเราโอ้โห มา Great Ball มีสี่สิบลูกมาดิถ้าไม่ได้ให้รู้ไปทุกคนหนึ่งสองสามอุ้ยทีเดียวทุกคนสามกิ้งแล้วเมื่อกี้นี้โทเทมปิกาจูเกิดหนึ่งกิ้งโอ้โหหนึ่งกิ้งเท่านั้น มาแล้วครับทุกคนมาวันหนึ่งโอ้โหเมื่อกี้มาสามกิ้งแล้วว่ามีโอกาสอยู่นะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเออมาครับ หนึ่งโอ้โหยังไม่ทันได้กิ้งเลยพี่ให้ผมได้ลุ้นบ้างได้ไหมเออมามาครับหนึ่งครับโอ้โห มาพี่ครับมาครับโวเคเนียนมาครับมาครับหนึ่งครับสองครับสองเท่านั้นนะพี่น้องไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆครับตอนนี้ยังไงยังไงปาไปอีกหนึ่งลูกยังไงครับทุกคนตอนนี้มาครับหนึ่งกิ้งครับ โอ้โหหนึ่งกิ้งเท่านั้นนะทุกคน หนึ่งกิ้งสองกิ้งสามกิ้งโอ้ my god โอ้ my god มันไม่ได้จริงๆอะพี่น้องเฮ้อมาครับหนึ่งกิ้งสองโอ้โหหนึ่งกิ้งเท่านั้นนะพี่น้องมาครับ หนึ่งกิ้ง โอ้โหหนึ่งกิ้งแพ้ทุยหนึ่งกิ้งแค่นั้นเสียงผมนี่เออลิ้นผมนี่พันกันเลยนะฮะทุกคนนะเออลุ้นมากๆเลยตอนนี้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้โดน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 ขอให้ได้ขอให้โดนมา หนึ่งกิ้งสองกิ้งสองกิ้งเพียงเท่านั้นนะฮะทุกคนครับโอ้ยโอ้ยโอ้โห มาหนึ่งโอ้โห หนึ่งกิ้งสองกิ้งสามกิ้งสี่มึงไม่สี่ให้กูหน่อยอ่ะ เมื่อกี้มันสามแล้วตายเลยหนึ่งกิ้ง โอ้โห หนึ่งกิ้งสองโอ้โห ขอหน่อยนะหนึ่งกิ้งสองมา หนึ่งกิ้งโอ้โหหนึ่งกิ้งเท่านั้นหนึ่งกิ้งเท่านั้นนะทุกคนหนึ่งกิ้งโอ้โหทุกคน หนึ่งกิ้งโอ้โห
Two thousand years later.
ทุกคนผมเจอซีการ์ดเซลล์หรอทำอะไรได้อะเราเก็บได้ไหมเนี่ยเอ่อพูนิจังโอ้ไม่ได้อะทุกคน เราไม่น่าจะเก็บพูนิจังได้นะมันอาจจะต้องมีเครื่องเก็บนะทุกคนคือตอนนี้อัปเดตสถานการณ์นะครับทุกคนคือแบบ นางจับจนเปื่อยอะทุกคนคือแบบผมนอนต่อสู้กันแล้วอะไรก็แล้วนะทุกคนคือแบบสู้ไม่ได้เลยผมคิดว่าเราอาจจะจับไม่ได้นะครับทุกคนคือต้องทำให้ทุกคนเสียใจอีกแล้วใช่ไหมในคลิปนี้ทุกคนคือแบบ ดูดิ ดูดิครับทุกคน มันไม่ได้จริงๆนะเนี่ยทุกคนคือแบบ เสียใจมากทุกคน สามกิ้งอะทุกคนมันไม่สี่ให้ผมอะคือแบบอีกทีเดียวอะแบบ มันสามกิ้งมาหลายครั้งมากนะทุกคนคือแบบผมนี่จับจนเปื่อยอะทุกคนสี่เอ้ยทุกคน โปเกมอนในตำนานตัวแรกของเราครับทุกคนโอ้โอ้ my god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  คิดว่าจะไม่ได้แล้วทุกคนคิด ดีใจจะลิ้นพันเลยทุกคนคือแบบอือ คือคิดว่าจะเฟลซะแล้วนะครับคลิปนี้คือแบบโอ้ในที่สุด โอเคเนี่ยเราได้มาแล้วนะครับทุกคนโปเกมอนตัวทุยโปเกมอนในตำนานตัวแรกของเรานะครับอืมลิ้นพันเลยครับลิ้นพันเลยครับตอนนี้คือแบบอืมผมผมมีข้อนี้แล้วคือทุกคนคือแบบโปเกมอนทีมของผมมันยังเอ่ออ่อนเกินไปนะทุกคนเวลมันน้อยเกินไปเดี๋ยวเราเอ่อ เอ่อผมจะไปเลเวลโปเกมอนตัวเองนอกรอบนะครับทุกคนก็ <laughs> นะฮะ ดีใจมากๆได้โปเกมอนในตำนานมาแล้วคือแบบถึงมันจะเป็นวิธีจับที่มันไม่ค่อยแบบภูมิใจเท่าไหร่ก็เถอะนะแต่มันก็แบบเออได้มาแล้วนะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะเออเดี๋ยวเรา ได้มาแล้วทุกคนโอเค โอเคเราเอาเอ่อเจ้าฮันเตอร์ออกแล้วกันมาดูกันครับทุกคนว้าวโปเกมอนโอ้สุดยอดไปเลยดูสิครับทุกคน เออ ดีใจจริงๆเลยจะมาสู้กับพี่เลยน้องมา เออโอ้มีท่าเอ้าเราใช้ตัวผิดนี่หว่าเราใช้เอ่อ Quick Attack ไปก่อนโอเคอุ้ย ไม่เข้าเลยว่ะทุนใช้ Flame Charge โอเค Flame Charge เข้าอยู่ มาครับ Flame Charge ไปทีมาไอ้น้องจะสู้กับพี่อ่ะโอเค พี่ไม่ใช้ตัวพี่สู้หรอกนะพี่จะใช้เอ่อโวเคเนียนโปเกมอนในตำนานสู้แต่น้องนะ ใช้เอ่อ ดูดิทุกคนท่าแต่ละท่า โอ้โหเรียบร้อยครับอืมเยี่ยมจริงๆนะตัวนี้โอเคมาโวเคเนียนมาสุดยอดนะทุกคนโอเคเลยอ่ะแบบไม่ได้การนอนแต่ได้โวเคเนียนก็ถือว่า ประสบความสำเร็จอยู่นะครับทุกคนเยี่ยมไปเลยนะ โอเควะครับทุกคน โอเค ในที่สุดเราก็ได้โวเคเนียนมาแล้วทุกคนโปเกมอนในตำนานตัวแรกของเรานะครับมาดูกันครับรูปลักษณะของเขาจะสวยขนาดไหนนะฮะทุกคน โอ้เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะทุกคนในที่สุดเราก็ได้มาแล้วคือแบบมาดูบอลที่ผมเสียไปครับว่าเสียไปเท่าไหร่นะครับทุกคนมาดูกันอืมคือจากอะ คือเยอะมากนะบอลผมอะจากอะแบบเยอะมากๆทุกคนจนเหลือแค่นี้ทุกคนเหลือประมาณเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอคำนวณดูแป๊บนึงนะ โอเค เหลือประมาณ สี่สิบห้า ลูกจากร้อยกว่าลูกครับทุกคน เออ คือแบบใช้ไปเยอะมากๆครับทุกคนบอลไม่คิดว่าจะใช้เยอะขนาดนี้นะทุกคนคือแบบ อืม และเราก็แบบควรมีข้อคิดได้แล้วทุกคนคือเราควรไป เอ่อ ฟาร์มเวลโปเกมอนของเราให้ได้เยอะๆนะครับทุกคน มาเลยทุกคนเราจะมาฟาร์มเวลกันเดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเวลก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มเวลก่อนนะครับทุกคนเออดูซิว่าหนึ่งชั่วโมงผ่านไปผมจะได้เป็นเลเวลเท่าไหร่นะครับทุกคนโอเคไป
Two thousand years later.
ก็คือเราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าเราอัปเดตมาอะไรมาบ้างนะครับทุกคนก็ตอนนี้โปเกมอนผมนะได้เวลเป็นที่เอ่อ ตัวนี้เวลสามสิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนอันนี้ก็เวลเดิมๆนะทุกคนเพราะว่าเราไม่ได้เวลให้เขานะครับทุกคนก็อัปเดตมากที่สุดก็คือปิกาจูนะครับตั้งแต่เวลยี่สิบเก้าถึงเวลสามสิบห้านะครับทุกคนก็แล้วก็ มีอัปเดตอย่างหนึ่งก็คือเอ่อเราจับโลตอมฮะแล้วก็เจ้านี่ได้หนึ่งตัวนะครับทุกคนคือที่ผม <laughs> มันยังไม่ครบชั่วโมงแหละทุกคนแต่ผมจะจบเลยแล้วกันเพราะว่า เราเจอสิ่งแปลกปลอมอะไรสักอย่างหนึ่งฮะผมก็เลยกดอัดมาเลยครับทุกคนไปดูซิว่าอันนั้นมันคืออะไรทุกคนทุกคนคงจะเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันคืออะไร มาดูกันครับว่ามันคืออะไรนั่นไงทุกคนเห็นไหมครับมันคืออะไรกันน่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับทุกคนอ่าอ่าเป็นอะไรกันครับเนี่ยอืมเป็นสถานที่โบราณ เอออาจจะมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าเออมันไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันมีแค่นี้แหละเนี่ยมันคืออะไรอ่ะทุกคนเออ มันไม่มีอะไรเหรอมันมีเทรนเนอร์เฝ้าหนึ่งคนให้ตรงนี้สรุปมันไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ย <laughs> อะไรกันครับ จะอัดกดดันทำไมเนี่ยทุกคนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจบคลิปไปตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะ อู้ตอนนี้เราแบบอยู่บนเขามากๆเลยวะทุกคนเดี๋ยวเรา สร้างเต็นท์นอนกันไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาแคมป์กันดีกว่าทุกคนเพราะว่าบรรยากาศน่าแคมป์มากทุกคนดูดิตอนนี้เราแบบเหมือนแบบอยู่ในหมอกอะทุกคนโอเคมาครับหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสองปึ๊บปึ๊บนี่ฮะเราจะสร้างเต็นท์นอนกันนะครับทุกคนปึ๊บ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  สร้างเต็นท์ฉบับเร่งรีบฮะ โอเคมา ฮึบอ่าประมาณนี้นะครับเต็นท์เราเยี่ยมไปเลยอ่ะโอเคแล้วเราก็จะวางเต็นท์ปึ๊บอ่ะวางที่นอนปึ๊บโอเคนอนโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคนขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มารับชมจนจบนะครับขอบคุณมากครับทุกคนบ๊ายบายครับตอนนี้เราได้โปเกมอนมาแล้วโปเกมอนตัวแรกของเรานะอีกเก้าตัวนะครับทุกคน ภารกิจเราจะเป็นจริงนะครับเจอกันครับผม